ตอนนี้นะคะทุกคนอ้อมกำลังจะเดินทางออกจากบ้านนะคะ เป็นเวลา 7 โมงแล้ว แล้วเรามาดูกันว่าวันนี้นะคะอ้อมจะเดินทางไปไหนกันนะจ๊ะทุกคน เราไปเจอกันจ้า ตอนนี้นะคะทุกคนอ้อมก็ออกจาก MRT สนามชัยแล้วเรากำลังจะเดินหน้าไปสู่ศาลหลักเมืองแล้วจ้ะทุกคนจ้ะคือตื่นเต้นมากเลยค่ะวันนี้นะคะ ตื่นเต้นมากๆมาดูกันว่าอ้อมจะ ไปทำอะไรที่ศาลหลักเมืองนะจ๊ะแล้ววันนี้ก็คือออกมาจากบ้าน คือตื่นเต้นตั้งแต่ออกมาจากบ้านแล้วนะทุกคน เพราะว่า คือเราเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่แต่กับบ้านมาโดยตลอดทำงานก็ทำที่บ้านนะคะอยู่ทำงานอยู่แถวบ้านเลยนะแล้วคือวันนี้ได้เดินทางออกมา คือมันตื่นเต้นมากๆเพราะว่า เราไม่ได้เจอ แบบว่าคนเยอะบน MRT บน รถไฟฟ้า Airport Link มานานมากแล้ววันนี้เราเลยตื่นเต้นนะคะแล้วมาเจอกันนะคะตอนนี้กำลังเดินอ้อมกำลังเดินอยู่นะทุกคน และอ้อมก็เดินมาถึงศาลหลักเมืองแล้วนะคะทุกคน แล้วก็กำลังจะเดินก้าวเข้าไปในศาลหลักเมืองแล้วบอกเลยว่าตื่นเต้นมากก่อนอื่นเราก็จะมารวมตัวนะคะสวดมนต์ไหว้พระกันก่อน นี่ค่ะอ้อมก็มานะคะบวงสรวง นะคะครบรอบ 5 ปีแบรนด์ดาราแบรนด์ดาราก็มีการทำพิธีบวงสรวงนะคะ พาตัวแทนนะคะ ทำบุญกันที่ศาลหลักเมืองนั่นเองนะคะดูบรรยากาศนะคะมีความแบบ ตื่นเต้นมากๆนะคะมีความปิติสุข มีความอบอุ่น ตอนนี้นะคะแม่ๆก็กำลังจะมอบสินค้าตัวใหม่นั่นก็คือน้องดาราไฮยานะคะให้กับตัวแทน ที่มา ในงานบวงสรวงวันนี้